สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงหมอลำทุกๆท่านเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะนี่นะคะทางน้องอ๊ะอายนะคะ ได้ออกเพลงใหม่ล่าสุดนะคะ ก็คือวันนี้เลยค่ะ ยี่สิบเอ็ด พฤษภา มีใครได้ฟังกันแล้วหรือยังคะใจเสาะบนเกาะนาคีค่ะพี่น้องคะปล่อยแล้วนะคะ วันนี้ทั่วประเทศค่ะพี่น้องคะล่าสุดนี้นะคะ ทางบอสนุค่ะ ได้ออกมาโพสต์นะคะพี่น้องคะเพิ่งออกไปเมื่อประมาณอ่าเก้าโมงนะคะพี่น้องคะโดยที่อ่าน้องอ๊ะอายนะคะก็บอกว่าฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับใจเสาะบนเกาะนาคีนะคะ เพียงแค่ชั่วโมงเดียวค่ะพี่น้องคะหลังบ้าน สี่หมื่น วิวแล้ว ใจเสาะบนเกาะนาคีอ๊ะอายบ่เคยพ้อดังๆเด้ออีลานี่นะคะ เป็นโพสต์จากบอส เป็นโพสต์จากบอสนุหมอลำเสียงวิหกค่ะพี่น้องค่ะก็ยินดีกับน้องอ๊ะอายด้วยนะคะ เชื่อว่าแม่ๆหลายคนนะคะ คงปั่นวิวให้น้องอ๊ะอายอยู่แน่ๆเลยนะคะ ก็มีแฟนคลับค่ะ มาแสดงความยินดีกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ โดยบอกว่าน้องอ๊ะอายเพราะมากเลยจ้า ดังๆนะคะ น้องอ๊ะอายเก่งมากๆเลยค่ะลูก สุดยอดมากจ้า ปังๆนะคะ น้องเสียงดีมากจ้า นี่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ หลายคนก็คือหยองน้องอ๊ะอายเนาะค่ะพี่น้องค่ะเสียงดีล้ำมวนนะคะ พี่น้องค่ะไผบ่ทันได้ไปฟังนะคะ รีบไปฟังเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะมิวสิกวิดีโอตัวเต็มเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เป็นคุณอ่าบอสนกนะคะ เป็นบอสนกนะคะ พี่น้องค่ะแสดงเป็นมิวสิกวิดีโอตัวเต็มเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะสามารถไปชมได้นะคะ เริ่มแล้วค่ะวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ล่าสุดนี้นะคะบอสนุค่ะยังได้บอกอีกค่ะพี่น้องคะบอกว่าให้พี่น้องเปิดดูตั้งแต่ตัวที่เป็น เอ็ม วี มีน้องอ๊ะอายนะครับ ตัวอื่นที่เกี่ยวกับเพลงนี้ไม่ต้องไปดูครับ มันเป็นระบบหลังบ้านของเขาครับ นี่ค่ะเพิ่งโพสต์ไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ คุณผู้ชมค่ะ ก็ไปติดตามรับชมกันได้ แล้วก็ไปให้กำลังใจน้องอ๊ะอายได้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ รับรองว่าเพลงนี้นะคะ ดังแน่นอนค่ะของน้องอ๊ะอายค่ะ คุณผู้ชมค่ะ รู้แล้วว่าพี่น้องฮักอีหลาแฮง ปังไม่หยุดจริงๆเลยค่ะกับน้องอ๊ะอายค่ะ พี่น้องค่ะผู้ใดนะคะบ่ทันได้ฟังเฝ้าไปฟังเลยนะคะ พี่น้องค่ะแสดงว่าเพลงนี้ของน้องอ๊ะอายเนี่ยต้องสนุกสนานแล้วก็ม่วนซื่นแน่ค่ะ พี่น้องค่ะไปฟังกันได้เลยนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ แล้วก็มีแฟนคลับค่ะ ร่วมแสดงความยินดีแล้วก็อ่าอวยพรนะคะให้น้องอ๊ะอายเยอะมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะโดยมีใจความประมาณนี้ค่ะ บอกว่าดันๆนะคะบอสนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ เพราะมากนี่ค่ะ สุดยอดมากเลยน้องอ๊ะอายร้องเพลงม่วนแฮงว่าสันว่ารักหลานสาวคนนี้มากนี่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สุดยอดค่ะ ดังๆปังๆล้านแตกแน่นอนนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะเพราะมากหนูเก่งมากๆขอให้ได้ล้านวิววันเดียวนะคะ นี่ค่ะ ก็ขออวยพรให้น้องอ๊ะอายด้วยแล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ ในที่สุดก็สิ้นสุดการรอคอย สมกับการตั้งใจรอคอยค่ะพี่น้องค่ะ สุดยอดมากๆ แม่ๆพี่ๆแฟนหลงฮักอีหล่าเบิดแล้วนี่ค่ะพี่น้อง ก็เข้าไปฟังกันได้นะคะ พี่น้องค่ะ search เข้าไปได้เลยนะคะ ใจเสาะบนเกาะนาคีนะคะ ตอนนี้ก็คือยอดวิวก็ขึ้นไหลดีค่ะพี่น้องค่ะ รับรองว่าไม่เกินวันนี้พรุ่งนี้นะคะและไม่เกินวันนี้พรุ่งนี้นะคะ แน่นอนว่าล้านแตกค่ะพี่น้องค่ะรอติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจเนาะค่ะให้น้องอ๊ะอายนำด้วยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะทางบอสนกค่ะยังได้บอกอีกนะคะ เมื่อ สี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะบอกว่า ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น เลขงามพ่อขอให้เพลงอีหลาโด่งดังทั่วฟ้าเมืองไทยค่ะ ใจเสาะบนเกาะนาคีฟังเพลงเต็มชม เอ็ม วี กันนะครับ นี่ค่ะเป็นโพสต์เนาะค่ะจากพ่อจ๋าของน้องอ๊ะอายค่ะ คุณผู้ชมค่ะโดยมีแฟนคลับค่ะมาอวยพรให้น้องนะคะ บอกว่าปังๆนะคะ ให้ได้ร้อยล้านวิวเลยว่าสันว่า ขอให้ปังๆนะคะ น้องอ๊ะอาย เพราะมากๆค่ะ ขอให้โด่งดังทั่วโลกนะคะ ปังๆจ้า พ่อจ๋าลูกจ๋านะคะ ม่วนค่ะ ขอให้อีหลาปังๆเป็นร้อยล้านวิวเลยจ้า ปังๆเลยค่ะบอสฟังหลายรอบแล้วค่ะ เพลงเพราะมากๆเลย ขอให้หนูปังๆเป็นผู้แตกนะลูกน้องอ๊ะอายค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เพลงอีหลามาแล้วขอให้โด่งดังทั่วประเทศเลยนะลูกนี่ค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะสำหรับน้องอ๊ะอายนะคะ เพราะว่าแม่ยกของน้องอ๊ะอายเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าบว่าน้องนะคะสิร้องเพลงใดหรือว่าทำการแสดงอีหยังนะคะ ได้รับการสนับสนุนค่ะ จากแม่ยกหลายๆท่านเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะก็ยินดีนะคะ กับน้องอ๊ะอายนำนะคะ พี่น้องค่ะก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปฟังเพลงใหม่นะคะ ของน้องอ๊ะอายด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ search ได้ search ไปฟังได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ ก็คือใจเสาะบนเกาะนาคีนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะ คุณผู้ชมค่ะทางน้องอ๊ะอายค่ะยังได้โพสต์นะคะ ฝากผลงานเพลงด้วยนะคะ เป็นโพสต์ค่ะจากน้องอ๊ะอายค่ะ คุณผู้ชมค่ะโดยมีแฟนคลับหลายท่านค่ะ แล้วก็ศิลปินรุ่นพี่นะคะ ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อย่างเช่นนะคะ ม่วนแท้อีหลานะคะ จากแฟนคลับ เอฟ ซี ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะมากจ้าดังๆปังๆ ลูกสาวส่งกำลังใจให้อีหลาอ๊ะอายปังๆ ติดหนึ่งในแรงประเทศไทยหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวนะคะ ก็ขออวยพรให้น้องอ๊ะอายด้วยละกันค่ะ ป้าขอให้หนูโด่งดังทั่วโลกนะลูก ม่วนแท้น้อยอีหลาน้อยว่าสันว่า ม่วนม่วนจ้าแม่น้อยจากประเทศนิวซีแลนด์มาเซอร์ไพรส์อีหล่าหลายรอบแล้วจ้า เพลงเพราะมากเสียงก็สุดยอดเก่งมากลูกปังๆหลายร้อยล้านวิวด้วยจ้า นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพลงเพราะขอให้เพลงน้องอ๊ะอาย ลูกจ๋า สามสิบสาม ล้านวิวเลยไปปั่นให้แล้วจ้าช่วยกันเด้อพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่าน สุดยอดจ้ามวนหลายขอให้อีหล่าได้มือหนึ่งสิบล้านวิวเลยเด้อลูกค่ะพี่น้องค่ะเก่งอีหลีค่ะสำหรับน้องอ๊ะอายค่ะพี่น้องค่ะแม่ยกนี่ก็เยอะมากๆเลยนะคะ ไปปั่นวิวให้น้องอ๊ะอายแล้วก็ยังบอกอีกนะคะว่าเพลงนี้ค่ะของน้องอ๊ะอายเพราะมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะยังมีคนบอกอีกค่ะว่าเพลงเพราะมากๆเลยค่ะเฮงๆปังๆนะคะ น้องอ๊ะอายของแม่แม่ป้าป้านี่ค่ะม้วนม้วนบักฮากปังๆเด้อว่าสันว่า ขอให้อีหล่าได้สิบล้านวิวเด้อจ้าว่าสันอยากฟังเสียงใสๆหน้าเวทีจังเลยคนสวยนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะปังจริงๆนะคะน้องอ๊ะอายค่ะเพราะว่าแฟนคลับแม่ยกค่ะแล้วก็ เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะเชียร์เพลงนี้น้องอ๊ะอายเยอะมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ล้อมือนี้มาโดดนะคะว่าเพลงใหม่น้องอ๊ะอายเนี่ยสิม่วนปานใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้ววันนี้นะคะยอดวิวของน้องอ๊ะอายวิ่งเร็วมากๆค่ะสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องต่อไปนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะไปฟังเพลงของน้องด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะจังใดก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้หมอลำเสียงวิหกค่ะพ่อจ๋าลูกจ๋าด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้อีหล่าน้อยนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะส่วนมื้อนี้ค่ะขออนุญาตลาไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะคะทางช่องทาง YouTube อีสานออนทัวร์ด้วยแล้วกันค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ